สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาพูดกันถึงเรื่องราวของ supercar ในประเทศไทยกันบ้างดีกว่านะครับ ก็มากับการเปิดตัวนะครับผมซูเปอร์ SUV อย่างตัวของ Lamborghini Urus Performante Urus เนี่ยเป็นแบบ SUV ตัวแรงถูกแล้วถูกไหม Lambo ทำ SUV จะไม่ได้แรงได้ยังไงล่ะครับผมก็แน่นอนละออกมาแรงทะลุนรกอย่างแน่นอน แต่เจ้ารุ่น Performante เนี่ยแปลตรงๆก็คือ Performance ถูกไหมถ้า Urus ธรรมดามันแรงไม่พอนะครับผมก็จัดไปสิครับ กับตัวที่แรงขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับผมกับเจ้ารุ่นพิเศษอย่าง Performante นี้ ซึ่งมันก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4 ลิตรนะครับผมท่อไอเสียแบบสปอร์ตน้ำหนักเบา ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 666 แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ 850 นิวตันเมตร และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยก็ลดลงถึง 47 กิโลเลยนะครับผมทำให้ความเร็ว0ถึง100เนี่ยขนาดเป็นรถ SUV นะ เร็วยิ่งกว่ารถสปอร์ต รถ supercar หลาย ๆ รุ่นอีกนะครับ0ถึง100เนี่ยเพียง 3.3 วินาทีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็การเบรกจากความเร็ว 100เนี่ยมาจนถึงหยุดอ่ะใช้ระยะเพียงแค่ 32.9 เมตรเท่านั้นเองก็คือเป็นรถ SUV แต่สเปคการขับนี่เทพราวกับ supercar เลยนะครับ แล้วพอเป็นรุ่น SUV เนี่ยก็จะมีโหมดพิเศษในการขับขี่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ โดยปกติที่เราคุ้นเคยกันนะของ Lambo จะมี Strada ก็คือโหมดปกติถูกไหมแล้วก็โหมดสปอร์ตก็ซิ่งขึ้นมาหน่อย แล้วก็ Corsa เนี่ยเอาไว้ลง track เลย แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น SUV มาเนี่ยนะครับผมเขาจะมีโหมดใหม่อย่างโหมด Rally มาด้วยนะ เป็นโหมดเอาไว้สำหรับ SUV โดยเฉพาะ ซึ่งจะทำให้มันขับสนุกมากๆ แล้วก็แบบเน้นการวิ่งแบบลุยๆ บนทางดินอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะทำให้มันเข้ากับธีมความเป็น SUV เหมาะกับการขับในพื้นผิวถนนที่ขรุขระอะไรแบบนี้นะครับผมเอาจริงๆแล้วนะคันนี้เนี่ยเหมาะกับการขับถนนประเทศไทยมากๆ แล้วก็ขับไปได้ทั่วไทยเลยถูกไหมจะขึ้นเหนือลงใต้ออกตกได้หมดจะไปลุยเชียงใหม่จะไปลุยทางไหนอ่ะขับแบบ road trip ยาวๆเนี่ยชิลๆเลยนะครับก็เหมาะจริงๆนะ Urus นะครับผมราคาคันนี้เองเนี่ยด้วยความเป็นรุ่น Performante นะแต่เอาจริงๆราคาเปิดตัวมาเนี่ยก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดเลยโดยราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 25 ล้านกับอีก 490,000 นะครับผมก็เรียกได้ว่า 25 ล้านกับอีก 500,000 นะแต่ย้ำไว้ก่อนว่าเนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมเดี๋ยวต้องไปกดออปชันอะไรเพิ่มอีกซึ่งกดออปชันมาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านครับแต่ถ้าจะให้พูดกันตรงๆนะคือมันเป็นรถที่แบบเหมาะกับการใช้จริงๆมากอะ่ะคือแบบว่าถ้าอยากได้คันเดียวจบๆเนี่ยแบบใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยแบบไม่ต้องกลัวลูกระนาดไม่ต้องกลัวแบบเฮ้ยหลุมเหลิมอะไรอะ่ะผมคิดว่ารุ่นนี้ก็เหมาะแล้วถูกไหมแล้วแบบ performance ของรถณปัจจุบันนี้เองอะ่ะโอ้โหไม่ได้ไปขี้เหร่หรือว่าแพ้คันไหนเลยอะ่ะคือแบบแรงจัดอะความเร็วสูงสุด 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง0ถึง100 3.3 วิคือถ้าไม่ได้แบบเน้นลง track อะไรเนี่ยนะครับผมคันนี้เหมาะสุดแล้วนะครับแล้วก็แบบ เท่ด้วยอ่ะ คือแบบเท่จัดนะครับ ราคาเปิดตัวก็ 25 ล้าน ถ้าแบบใครขี้เกียจกดออปชันนี่ก็จัดไป 25 ล้าน แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยกดซะหน่อยสัก 28 30 ล้านอะไรแบบนี้กำลังดีนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าคุณต้องมีตังค์เหลือจริงๆนะครับผมสำหรับผมเองเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อครับพูดตรงๆ ถ้าใครอยากเห็นคันจริงเนี่ยนะครับผมก็ไปดูได้ที่งาน Motor Expo นะครับเขาก็เอามาโชว์เหมือนกันเป็นคันสีเหลืองนะ ก็สวยมากๆเลย แต่ส่วนตัวผมชอบสีเขียวมากกว่า ไม่รู้ดีทำไมก็ไม่รู้ผมเป็นคนชอบสีเขียวอยู่แล้ว แต่ก็สีเหลืองตัวจริงก็สวยมากๆเหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือ Lamborghini Urus Performante SUV ตัวแรง ตัวแบบที่แบบคน Urus ธรรมดาไม่พอต้องมาจัดละ Performante เลยนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าไม่ต้องห่วงเราพูดถึง SUV ทางฝั่งของ Lambo ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องราวความสุดยอดของทางฝั่ง Ferrari กับทาง Purosangue กันบ้างดีกว่าครับ Purosangue เนี่ยเป็น SUV ของ Ferrari ถูกไหมแม่งเพิ่งสร้างปรากฏการณ์มาเอง เดี๋ยวไว้รอดูกันในคลิปหน้านะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับเรื่องราวของ Lamborghini Urus Performante นะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย วันนี้ยังไงกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Drive World หากท่านผู้ชมต้องการอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ